สวัสดีครับพบกับผมช่องประธานต้นนะครับวันนี้ เราไปที่ศึกลาลีก้าสเปนกันครับ หนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ บาเลนเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่านะครับ ซึ่งผลงานของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับห้านัดหลังสุดของเขานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าทำผลงานออกมาได้ดี คว้าชัยชนะไปสามเกมและเสมอไปสองเกมนะครับ และทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับ ช่วงนี้ผลงานของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คว้าชัยชนะไปหนึ่งเกมเสมอไปหนึ่งเกมและแพ้ติดต่อกันถึงสามเกมเลยนะครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นของทีมมาเยือนวันนี้ถือว่าเจองานหนักเลยนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีเลยนะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยครับเพราะนัดล่าสุดของเขาชนะเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คว้าประตูชัยในช่วงท้ายเกมได้ วันนี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง มั่นใจเลยนะครับ สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าได้แน่นอนครับคืนนี้เลือกเชียร์ไปที่บาเลนเซียเลยครับ ชนะแน่นอนครับผม ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องประธานต้นด้วยนะครับสวัสดีครับ